เอาละครับ สวัสดีผู้ชมนะพบกับ Escapists The Walking Dead นะฮะในวันตอนนี้วันที่ 2 แล้วนะครับแล้วต้องสิ่งที่ต้องทำคือ เราจะหาของสวมใส่ให้ทุกคนนะฮะแล้วก็ลุยเข้าไปในกระท่อมโรงเก็บอะไรนี่แหละนะครับซึ่งแต่ละคนนี่มีอาวุธแค่แบบบางคนถือคราดเนี่ย <laughs> เชียวถือคราด ถือ machete machete นี่ดีหน่อยบางคนถือกระทะนี่แบบโอ้โหรับไม่ได้ อันดับแรกก็ต้องกินข้าวก่อนครับ โอเค ฮึบ งำงำกินทำไมวะพลังงานมันเต็มอยู่เนี่ยลิก ช่วงแรกเราต้องออกกำลังกายครับอัด อือ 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 แข็งแรงสุขภาพดีเฮ้ยผมว่าผมพาคนออกไปด้วยดีกว่าออกไปคนเดียวไม่น่าจะรอดเอ้ยนี่เราทำก่อนได้ด้วยอะไร armor ใช้หมอนกับ duct tape เดี๋ยวนะหมอนเราเจออยู่ แต่ duct tape นี่ไง duct tape หมอนเราเจออยู่ข้างล่างถ้าจำไม่ผิดทำเกราะใส่นี้วะน่าจะใช่ผมว่าหมอนเอาหมอนหายไปไหนเนี่ยนี่ไงหมอนอยู่นี่เองโอเคครับ อันนี้เป็น light armor ครับแจ่มเลยใส่ได้ไหมใส่นี่สุดยอดเรามี light armor แล้วครับ อันดับแรกเดี๋ยว ให้กูซักรีดอีกแล้วเหรอทำไมต้องเป็นตูที่ทำด้วยคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ มันฉุนเฉียวเหลือเกินเอานี่ วางไว้ก่อนอ่ะ เอาผ้ามา กูซักรัวๆทีเนี้ย เอาซักเข้าไปออกมาซักผัดเปลี่ยนผัดเปลี่ยนอบแห้งอบแห้งเพลินเลยอ่ะซัก เลข6ซักไปเลข1อบเลข3อบแต่น่าจะได้แล้ว2อันสุดท้ายป่าวะ โอเคนี่มา1ซัก หยิบมา6ซัก อบแห้งอบแห้งเรียบร้อยแล้วเดล ใจเย็นเดลเจ้าของเหรอเดี๋ยวเดลไม่ได้เรียก <laughs> เอาไปก่อนเก็บของก่อน เรียบร้อยเราจะพาใครออกไปดีครับเอาถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วเหรอมันไวจังวะ เพิ่งซักผ้าเสร็จทีไรนี่ประจำเลยโอเคครบเครื่องแล้วจากนั้นเราจะไป มันชี้ไปตรงไหนครับเนี่ยสีเขียวๆชี้มาตรงนี้เหรอเอ้ยเอาแล้วเหรอ เอาจริงเหรอ มันเร็วไปไหม <laughs> ยังไม่พร้อมเลยอาวุธแบบผมว่ามันยังไม่พร้อมครับมาเรารวมแก๊ง <laughs> เรารวมแก๊งออกไปฟาร์มก่อน ใช่ไหมนี่สามหนุ่มสามมุมครับแม่ เราจะพาเขาออกไปฟาร์มกันนะฮะ ข้างนอกมีอะไรบ้างไปลุยอัดอัดอัด การลุมตีที่สุดยอดตามป๋ามาตามป๋ามาอัดมันอัดเฮ้ยอัดอัดอัด การตอนตีเป็นการตีซอมบี้ที่แบบโคตรอุกอาจจังหวะนี้เอามันมาอีกแล้วอัดอัดอัด สุดยอดเอาอีก ชิบหายแล้วถึงเวลาข้าวเย็นแล้วเนี่ยพาทุกคนไปกินข้าวโอ้โหแล้วพวกนี้เราเลือกมาไม่ได้ครับมันให้ทำ quest ก่อนไอ้เกลนเนี่ย อาวุธดีๆก็อยู่ที่มันเนี่ย <laughs> เลยทำไงกันดีถ้าเกิดเราเปิดประตูบานนี้ออกมานะซอมบี้มันต้องถลำถลุงออกมาแล้วเราก็จะ สู้มันไม่ไหวเราทำไงกันดีครับอันดับแรกต้องพาทุกคนกินข้าวก่อน โอเคทุกคนไปได้ ไปได้ไปได้ดินเนอร์อีกแล้ว ไวเหลือเกิน เราเดินเข้ามาก็ดิน <laughs> ยังไม่ทันได้กินเลยมันขึ้นตะลิ่งเรียบร้อยแล้ว ไม่กินนะวันนี้ไม่กินกินอิ่มแล้ว พลังงานยังเต็มร้อยอยู่เลยครับผมว่าผมรู้แล้วผมรอให้มันถึง นับยอดตอนเย็นนะทุกคนจะไปยืนรอตรงนั้นเราก็เปิดประตูตอนนั้นซะเลยครับ ได้มาช่วย <laughs> มันได้มาช่วยฆ่ากันนั่นน่าจะดีนะเป็นความคิดที่แหลมมากเนี่ย2 ทุ่มแล้วมันยังไม่นับหัวกันอีกแล้วนานแล้วนะนี่3 ทุ่มเลยนะ3 ทุ่มแล้วมันยังไม่มืดด้วยนะ <laughs> เป็น3 ทุ่มภาษาอะไรวะเนี่ยน่าจะนับหัว4 ทุ่มป่ะวะเนี่ยอีก5 นาทีครับ6 7 8 9 10นี่นับหัวแล้วนับหัวแล้ว เร็ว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  จะเปิดประตูให้ มาครบยัง มาละ3วิน่าจะครบแล้วว่ะเปิดประตูนะเปิดอัด โอ้ยเร็วเร็วมาแล้ว ช่วยด้วย อัดนั่นแหละสุดยอดโอ้โหต้องช่วยกันอย่างนี้สิ มาอีกมันเยอะเลยมันเยอะ มันเยอะมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ช่วยด้วยอัด เจ๋งมาก เอาอีกมีอีกเยอะมีอีกเยอะโอ้โหลากมา3 ตัว3 ตัวเฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยมันออกมาเยอะ มันออกมาเยอะช่วยด้วยโอ้ตายตายลุยคนเดียวก็ได้วะลุยคนเดียวไหนเอานี่มาอัดอัด อัดอัดนี่นี่นี่เอาดิเอาดิ ลุยคนเดียวเนี่ยแหละน่าจะเหลือแค่ไม่กี่ตัว อัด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  เกือบตาย โอ้โหเยอะอะเลือดเหลือ3ต้องนอนนอนนะนอนแล้วตื่นมาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันจะนับหัวกันตอนเช้า นับปุ๊บลากซอมบี้ออกมาเลยนั่นคือแผนครับ This is a plan นะเรียบร้อย ไป ตื่น ตื่นเคาะประตู เคาะทุกห้องนี่แหละตื่นนั่นแหละเฮดเขาตอน3ไม่ใช่6 โมงเช้าโอเคเราไปเรียก ไปพาซอมบี้ออกมา ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอเอเอมาเร็วมาเร็วเปิดประตูเปิดประตูแล้ว come on come on มาแล้วตัวหนึ่งอัดช่วยด้วย help help โอ้โอ้โอ้ ซอมบี้บอก ให้กูได้เดินบ้างเถอะมานี่เร็วมานี่ มา ลากมาแล้วอัดแจมแจมกันได้เปิดโรงงานเปิดโรงงาน เอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่ตัวนี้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 เดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้ยไม่ได้จับยศมาแล้วเนี่ย ช่วยด้วย help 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 เฮ้ย จะช่วยกันไหมเนี่ย เปิดประตูซอมบี้เข้ามาซอมบี้เข้ามาแล้วเนี่ย ช่วยกูด้วยนั่นแหละทุกคนโอ้โห ปิติมากซึ้งมาก ทุกคนต่างวางอาหารของตัวเองแล้วมาช่วยตีครับโอ้โห ซึ้งจัด เอ๊ะนี่นะ นี่แน่ หมดยังเนี่ยยังไม่หมดอีกอ่ะเลยโอ้โหมันจะเยอะไปไหนเนี่ยออกมาเร็วลากไปหาเพื่อน มา เยอะๆนั่นแหละออกมาแล้วตัวหนึ่งไป เอาอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เดี๋ยวก็รอด ทุกคนออกมาแล้วมานี่วิ่งมานี่คนหนึ่งเฮอร์เชลจัดการอัดเฮอร์เชล เพื่อนกูมาเนี่ย อัด ช่วย เฮอร์เชลจะตายเฮอร์เชลตายมานี่ เร็ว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 เฮอร์เชล dying ต้องไปช่วยเหรอคลิกซ้ายโอเคเฮอร์เชลช่วยด้วย เฮอร์เชลโดนซอมบี้ไล่อยู่ โอ้มันเก่งมากตัวนี้ ตายไป เฮอร์เชลน่าจะไปนอนพักอยู่ครับแล้วก็ลาก <laughs> ออกมาอีก เร็ว come on เฮ้ยมีใครอยู่บ้างเนี่ยเราควรจะไปเรียกคนอื่นมาหรือเปล่า นี่ไงเกลนก็อยู่นี่ เฮ้ยมันเข้ามาแล้วช่วยด้วยนั่นแหละแม็กกี้ใช่แม็กกี้หรือเปล่า แม็กกี้หรือลอรี่หรืออะไรก็ตามตีตีนี่นะ ให้เราเรียก คนนี้มาก่อนเรียกนี่มาด้วย เรียกเดลมาด้วย ได้สหายแล้วครับเราจะไปลุย dungeon <laughs> dungeon ซอมบี้ dungeon ในบ้านตัวเองบ้าเอ้ยใครมันเลี้ยงซอมบี้นี่นี่นะตีมันตีตีอัดตี อัด เอาอีก เอาอีก come on come on เคลียร์ฟาร์มจังหวะนี้ เฮ้ยเสร็จแล้วว่ะ นี่มีนี่ด้วยถ้าไม่ peak นะ อะไรอะ red key กุญแจสีแดง มีของครับมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ แล้วนี่อะไรอะกุญแจอ๋อนี่ไงกุญแจหลังบ้าน come on เปิดโลกกว้างอันนี้มีอะไร แล้วมีของดีเทคนิคต้องไม่ต้อง เฮ้ยรถตู้ว่ะ เอา มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับกลุ่มและริกก็หนีออกไปโดยที่ไม่มีทางเลือกแต่ก็เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องจากเหตุการณ์นี้ก็มีผู้รอดชีวิตบางคนหนีออกมาจากฟาร์มด้วยตามเนื้อเรื่องเป๊ะแต่ตอนหนีออกมาจากฟาร์มในซีรีส์นี่โอ้โหแต่ละคนไปคนละทางไปลุยกันต่อหุบปากหน้า ทำไมต้องฉุนเฉียวด้วยล่ะ อ้าวมีรวมสกอร์ด้วยครับ และนี่คืออะไร ทุกคนรอดหมดเลยเหรอสกอร์ 93,000 ได้ไป2ดาว3ดาว <laughs> อย่างนี้ก็3ดาวเหรอโอ้โหมันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับเกมนี้ โอ้ my goodness ต่อไปมันคือด่านอะไรคุกเหรอโหนี่ซีซั่นอะไรนะซีซั่นที่อยู่ในคุกอะลองดูสักหน่อยดิ ริกและผองเพื่อนเปลี่ยนจากสถานการณ์ย่ำแย่กลายเป็นแย่ขั้นสุดเมื่อรถของเขาน้ำมันหมด พวกเขาก็เลยต้องเดินจนกระทั่ง โอ้กอดไปเจอคุก ใช่หมือไร่ นี่ไง โอ้แมน มีพวกมันเต็มไปหมดเลยแล้วเข้าไปไม่ได้หรอกต้องได้สิ ไอ้คุกนี่อาจจะไม่ปลอดภัยในสักระยะหนึ่งแต่ว่าเขาเห็นเสบียงอยู่ข้างในแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อเขาแล้วก็พวกก็ได้ เรายึดคุกเรียบร้อย โห เรามาอยู่ในนี้ นี่เป็นบันทึกของริกแล้วนะฮะฉันยังไม่รู้เลยว่านานแค่ไหนถึงจะมีแรงเดินต่อแต่ว่ามันก็ต้องลองดูมันจะต้องมี generator เครื่องปั่นไฟอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งฉันจะต้องแข็งแกร่งเพื่อ family ของฉันแล้วก็ใครก็ตามที่ฝากชีวิตไว้กับฉัน ต้องแข็งแกร่งขึ้นได้เวลานับหัวตอนเช้า นับหัวนับหัว ฮัลโหลรู้สึกว่าตอนนี้เฮอร์เชลมันโดนกัดที่ขาหรือเปล่าแล้วตัดขาใช่ไหมนับหัวเรียบร้อยอันดับแรกก็ต้องออกไปที่เอ้ยเดี๋ยวอาวุธยังไม่มีเลย เฮ้ยชิบหายแล้วมันเข้ามาแล้วไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธโอ้โหดีนะมันออกไปก่อน โอ้กอดเรามีอาวุธไหมขออาวุธก่อนสักอันหนึ่งโต๊ะนี่นี่ไงเจอแล้ว ยังไงให้ใครดี คาว เอาคราดไปลูกไม่ใช่คราดอะไรไม้ถูพื้น เกลนทำไมเกณฑ์หัวโล้นเอาคราดไปสรุปทำไมเกณฑ์หัวโล้นวะ มันมีโต๊ะของแต่ละคนอีกแล้วเนี่ย โต๊ะแม็กกี้ มีเรามีค้อนด้วย สุดยอดมีเลื่อยต่างหาก นาฬิกาก็มา ทุกคนได้เวลากินอาหาร จัดไปกินด้วยงำงำอิ่มแล้วขอบคุณครับ ต้องติดตั้งอาวุธให้ทุกคนเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนี่ก็มีตุ๊กตาหมีด้วย นั้นมีกุญแจสีแดงติดเต็มไปหมดเลยครับโต๊ะโอ้โหนี่เลยของดีนี่ก็ ช้อนพลาสติก ไม่มีอะไรแล้วครับเราถือ ค้อนไว้กับตัวสุดยอดไทริสเอานี้ไป เกลนฮัลโหลเกลนเอานี้ไปดีกว่าแล้วตามมาด้วยมาเราจะไปบู๊กันนี่ใครลอรี่ลอรี่เอาคราดไปครับ จัดไปมิชชน ไม่มากับเรา โอเคได้เวลาบูแล้ว จัดไป อัดอัดยายาเอาอีก ยา นี่โอ้ยังไม่รู้ซะบ้าง ต้องมากันเป็นแก๊งนี้อุ้ยนั่นไงของ นี่อัด นี่อะไรเปิดดูครับข้างในนั้นจะมีสิ่งเล็กที่เรียกว่า craft note คัตเตอร์โอเคเอาไว้ craft ที่ตัดลวดไอ้ไม้นี่แจ่มอู้ shotgun เดี๋ยว <laughs> มี shotgun ด้วยเหรอเนี่ย ไทริสเฮ้ยไทริสมันของมันดีอยู่แล้วนี่เอา นี่ไปครับแล้วก็ลอรี่อาวุธโอ้โหกากมากเอานี่ไป เฮ้ยอัด เดี๋ยวรู้สึกว่า เรามีจ็อบต้องทำเอาเหล็กมาบดเหรอ เหมือนเอาเหล็กมาน่าจะเอามายืดเดี๋ยวนะอันนี้ หยิบเอาเดี๋ยวของเต็ม บ้าเอ้ยชีวิตนี้ โอเคหยิบของมาเหล็ก3ชิ้น เลข1ใส่เข้าไป อันนี้คือคาวทำอยู่เหรอ <laughs> เรามาช่วยครับ ทำไปคนเดียวก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเอามาเอ้ยคาวอย่าแย่งงานพ่อ พ่อต้องทำลูก ข้าวเอาหมวกพ่อไปใส่ด้วย เฮ้ยนี่ ป๊าบเรียบร้อย เราวางเหล็กทิ้งไว้ครับ เก็บของขึ้นมา ข้าวมานี่ก่อนแป๊บนึงข้าวมานี่ อาวุธลูกกากสุดๆเอานี้ไปโอเคที่เหลือก็ได้เวลาอาหารกลางวันครับหันษาอีกแล้วจะกินทำไมเนี่ยมันอิ่มอยู่แล้ว quest หลักตอนนี้คือไปที่generator นะฮะ generator มันอยู่ไหนวะ อันนี้คืออะไรขึ้นชั้น2เหรออุ๊ยชิบหายละ เราสามารถลงมาที่ชั้นไหนได้บ้าง ชั้นนี้ไม่ได้มันต้องออกไปยัง โซนอื่นๆได้แน่เลยครับ โซนที่เราไม่สามารถเข้าถึง จะเข้าถึงได้โดยการนี่ไงใช่แน่ๆเราจะทำอย่างไรลงไปเราตายแน่นอน เฮ้ยแบมแบม แบมไม่ไหวแล้ว shotgun ยิงนัดเดียวตายบอกเลย แล้วนี่กุญแจ ไม่มีกุญแจด้วยครับเปิดมามีสายไฟ duct tape อะไรเต็มไปหมดเลยไอ้พวกนี้ก็ต้องการกุญแจหมดเลยเว้ยมานี่อัด อุ้ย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  ต้องการกุญแจหมดเลย กุญแจเอามาจากไหนว่าไปเรามานี่เราขึ้นยังไงครับเฮ้ยเดี๋ยวเรากลับยังไงเนี่ย เฮ้ย จิบหายแล้ว ขากลับไม่ได้ทางเดิมไงไอ้ทางเดิมอ่ะเดี๋ยวเราลงท่อมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยขึ้นไม่ได้หรือว่าต้องยกโต๊ะวะ ยกไปไหนเนี่ยมันจะขึ้นนี่ไงอ๋ออยู่นี่เดี๋ยวลากมาตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ลิกเวนไม่ใช่ตรงนี้มึงวางให้มันดีๆถูกกูหันมาทางเนี้ย ต้องวางตรงนี้ ถูก ขึ้นไป ขึ้นอ๋อกอดนี่ตรงนี้แล้วกันขึ้นได้ไหม โอ้ขอบคุณพระเจ้าจอร์จมาก โอ้ อ๋อนี่ไงไม่ต้องการกุญแจก็ได้แต่มันต้องใช้ไอ้ลวดตัด เก็ตแล้ว มันต้องใช้ลวด ใช้ที่ตัดลวดไอ้เนี่ยครับวิธีการก็คือใช้ duct tape แล้วก็ไฟแล้วก็ไฟ duct tape ไฟโอเค ตรงนี้เอาขึ้นได้อีกเลยเนี่ย โอ้ยนี่ดาดฟ้าแล้วนะ เฮ้ยนั้นมีของด้วยแจมเอานี่ก็มีเปิดออกมา เราเจอของดีแน่นอนอะไรเนี่ย ammo กระสุนอะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตสุดๆโอเคคุณโดดลงไปอุ้ยเอาโดดลงข้างล่างเลยเนี่ย ใจเย็นนะ เราต้องมี duct tape แล้วก็เอ้ยใครอาบน้ำอ่ะ อาบด้วยได้ป่ะอาบด้วยแล้ว โอ้สุดยอดครับมีการอาบน้ำเจ๋งมากๆเดี๋ยว เกนนี่แบบเฮ้ยมีนี่ด้วย ทำไงอ่ะอืดยอบึดจะบึด บึดจะบึดบึดจะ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 บึดบึดจะบึดบึดจะบึด โอ้ วันนี้ต้องผอม ต้องผอมให้ได้ เราจะไม่ใช่แค่พูดเราจะทำด้วย ต้องผอมแล้วไว้ อีกทีแล้วกัน10แค่นี้พอแล้วกันนะเหนื่อยยันสถานที่จริงด้วยเนี่ยเฮ้ยกินด้วยดิ กำลังหิวพอดีเลยเราต้องหา duct tape ใครมี duct tape บ้างวะ ไม่มีกันเลยเหรอโอ้ทุกคนวิ่งโอ้โหทำไมจะรักสุขภาพกันขนาดนี้ รักสุขภาพ วิ่งออกกำลังกายกันทุกคนเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะเรา หรือว่าต้องไปหาที่อื่น supply run เอาของ หยิบ3ชิ้น อาหารกระป๋องต้องเอาไปไว้ที่ ตรงนี้ น้ำ ไว้ตรงนี้ เอากระป๋องก็อยู่ตรงนี้นี่หว่าจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยโอเคเอามาอีก ทำให้มันเสร็จๆวางอาหาร ไอ้นี่อะไรเนี่ยขนมปัง ขนมปังต้องวางที่ปังวางที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว ในนี้เหรอ อุ้ยเรามีเนื้อเอาเราเก็บเนื้อมาเฉยเลยไม่รู้ว่าขนมปังมาไว้ไหนวางไว้นี่แล้วกันนะเราลืมดูมืดแล้วว่านับยอดตอน5 ทุ่มเรียบร้อยวันแรกผ่านไปแล้วฮะเราต้องนอนก่อนนะครับโอเควันที่2เนี่ยเราตื่นขึ้นมาแล้วหา duct tape นะฮะแล้วก็ทำครีมตัดลวดเพื่อที่จะไปลุยไอ้ห้องเหล่านี้นะฮะน่าจะมี key item อยู่โอเคขอบคุณรับชมด้วยนะฮะเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ See you today เจอกันครับผม